จริงๆแล้วนะครับ ต้นไม้ไม่ได้กินขี้วัว ขี้แพะ ขี้ไก่ หรือขี้อะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วต้นไม้กินอะไรกันล่ะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ นี่กินอันนี้นะครับ กินอันนี้ด้วย ก็เหมือนกัน นี้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะชวนเพื่อนๆมาดูวิธีการจัดการกองปุ๋ยหมักที่ผมได้ทำเอาไว้หลากหลายสูตรนะครับ ผมจัดการยังไงและก่อนที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในการใส่ต้นไม้รองปุ๋ยรองหลุมต้นไม้นะครับ ผมจัดการกองปุ๋ยหมักอย่างไรให้เหมาะที่จะนำมาใช้ในการ ให้กับต้นไม้นะครับ ผมจัดการยังไงนั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ นั่นก็คือ เป็นซากอินทรีย์วัตถุนะครับที่ผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 3 เดือนนะครับ ก็เกิดจากการนำเศษอาหารเศษใบไม้หรือวัสดุที่ เรานำมาผสมกับขี้วัวนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการหมักนะครับปลดปล่อยแก๊สออกไปนะครับ มันก็จะเกิดการย่อยสลายเหลือแค่เพียงอินทรีย์วัตถุนะครับที่อยู่ในนี้ เมื่อเรานำไปใส่ในต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็สามารถนำไป กินนะครับ ได้เลยทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการหมักอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูกองปุ๋ยหมักนะครับ ใบหูกระจงนะครับ ที่ผมได้หมักไว้นะครับ ก็เป็นระยะเวลา เกิน 3 เดือนนะครับ นี่ลักษณะนะครับก็มีหญ้าขึ้นเต็มแล้วนะครับ ผมก็ได้นำไปใช้บางส่วนแล้วนะครับ เอาไปใช้ในแปลงผักสลัดของผมด้านข้างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า เมื่อเราจะ พังกองปุ๋ยนี้นะครับ และเราจะวิธีการจัดการยังไงนั้น เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่ 1 กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ตะกร้านี้นะครับ ตักกองปุ๋ยหมักแล้วก็มาร่อนใส่ นะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ฝั่งนี้นะครับ เมื่อได้ปุ๋ยหมักนะครับ อย่างนี้ที่เอามาจากกองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการร่อนนะครับ เมื่อร่อนนะครับ ชิ้นเล็กๆ มันก็จะตกลงไปนะครับ ก็จะมีเศษที่เป็นชิ้นใหญ่อยู่นะครับ ที่ยังไม่ ย่อยสลายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในอีก ตะกร้าหนึ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ใส่มาในนี้เดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งสังเกตในกองปุ๋ยหมักนะครับ ก็จะมี ด้วงสีขาวๆนี้นะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้มันหมักต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีตัวตะเข็บนะครับเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆตะเข็บนะครับนี่ก็ ไม่ได้เป็นอันตรายต่อพืชนะครับ มันก็ช่วยย่อยเหมือนกัน อีกตัวนึงครับนี่ก็เรียกว่ารถไฟไม่รู้เรียกอะไร กิ้งกือนะครับกิ้งกือรถไฟก็อยู่ใน กองปุ๋ยหมักของเราด้วยนะครับ สวนหญ้าอย่างนี้นะครับ มันก็ กินปุ๋ยที่เราหมักเอาไว้นะครับ กองนี้ก็เป็นกองปุ๋ยหมัก ขี้แพะกับใบหูกระจงนะครับ ที่ผมได้ปุ๋ยหมักที่ผมร่อนมาจากกองปุ๋ยหมักตรงนู้นแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาใส่ตรงนี้พักเอาไว้นะครับ พอได้เยอะนะครับ ผมก็จะเอาไปตากนะครับ นี่สถานที่ตากปุ๋ยของผมนะครับ ผมก็ทำการตาก โดย ก่อนที่จะตากนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เรียกว่าปูนขาวโดโลไมต์นะครับปูนขาวโดโลไมต์หลักๆที่ใส่ปูนขาวโดโลไมต์ก็คือต้องการฆ่าเชื้อที่อยู่ในของปุ๋ยหมักเรานะครับ ผมก็จะตาก แดดนะครับ ให้มันแห้งนะครับ เพื่อฆ่าพวก เชื้อรานะครับ แล้วก็ไข่ของพวกแมลงต่างๆที่อยู่ในกองปุ๋ยหมักเรานะครับ อันนี้ผมก็ได้ โรย ปูนขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตากเอาไว้กลางแดดอย่างนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกองปุ๋ยหมักของผมนะครับ ที่ทำเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ ระยะเวลาก็ประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับ ซึ่งครั้งแรกที่ทำก็เอาไปใช้หมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นฟางเน่านะครับ อันนี้กองนี้นะครับ ส่วนกองที่2นะครับ ที่ทำให้ดูในคลิปก่อนก็คือ ปุ๋ยหมัก พวก เปลือกผลไม้นะครับ ที่เน่าเปื่อยนะครับ ก็หมักเอาไว้ อันนี้เดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ก็จะเป็น ดอกปาล์มครับงวงปาล์มที่เน่าเปื่อยนะครับ ส่วนกองนี้ก็จะเป็น กองปุ๋ยหมักที่ผมตากเอาไว้นะครับ คือเป็นใบไผ่นะครับ ปุ๋ยหมักใบไผ่แห้งนะครับ ผสมกับขี้วัวนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราทำการร่อนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับ ที่ผมทำตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เกิน3 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการร่อนตรงนู้นกันต่อเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการร่อนกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเครื่องร่อน ปุ๋ยนะครับที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ นี่ก็คือเครื่องร่อนปุ๋ยนะครับ ซึ่ง ในคลิปก่อนๆนะครับ ผมก็ได้ ประดิษฐ์ทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ อาจชำรุดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาร่อนปุ๋ยกันเลยนะครับ การร่อนปุ๋ยหมักนะครับ ผมก็จะร่อนให้มันละเอียดที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้มือขยี้ สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มัน ลงนะครับส่วนชิ้นใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป หมักต่อนะครับ โดยเฉพาะ พวกขี้แพะนะครับ ที่ยังเป็นก้อนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ก้อนหินอะไรนะครับ เราก็จะ เอาออกนะครับ ไม่ใส่ไว้ เรามาดูประสิทธิภาพนะครับของเครื่องร่อนปุ๋ยอัตโนมือนะครับ ก็ ตาข่ายนะครับก็จะเป็นรูเล็กๆนะครับ นี่ก็คือเศษ ปุ๋ยหมักนะครับที่ ยังเปื่อยไม่เต็มที่นะครับ ก็ยังมีพวกก้อนหินแล้วก็เมล็ด พืชนะครับ เมล็ดของต้นไม้ที่ยังตกอยู่รวมทั้งพวก ด้วงที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างมาดูเนื้อของปุ๋ยนะครับก็จะละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูปุ๋ยหมักอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือลักษณะของปุ๋ยหมักนะครับ ที่เราร่อนละเอียดนะครับ ละเอียดจริงๆนะครับ แล้วก็ เป็นปุ๋ยที่ อุดมไปด้วย พวก สารอาหารนะครับอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายแล้วนะครับ พืชก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราร่อนปุ๋ยนะครับให้ละเอียดแล้วนะครับ ก็จะเอามาใส่ในกะละมังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งต่อมานะครับที่ผมจะใส่เข้าไปนั่นคือ เชื้อรากำจัดโรคพืชนะครับไตรโคเดอร์มาก็จะผสมเข้าไปใน ปุ๋ยหมักของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ก็ลักษณะที่ผมใส่นะครับ ก็โรยเป็นผงอย่างนี้นะครับ โรยเข้าไปเป็นผงอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการ คลุกเคล้าไตรโคเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำใส่ถุงนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับก็เป็น ขี้แพะผสมกับฝักของกฐินเทพานะครับ อันนี้ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนที่2นะครับในฝั่งนี้ก็จะเป็น ขี้แพะ ผสม ใบหูกระจงนะครับขี้แพะผสมใบหูกระจง ส่วนอีก ฝั่งหนึ่งนะครับนี่กำลังอยู่ในกระสอบนะครับ อันนี้ ร่วนๆอย่างนี้ก็จะเป็น ใบไผ่นะครับผสมกับขี้วัวนะครับ ก็ที่ใช้อยู่หลักๆตอนนี้ในสวนของผมก็ มี3สูตรนี้นะครับ ส่วนใบ ก้ามปูนะครับตอนนี้ก็ใช้หมดไปแล้วนะครับ ผมอยากแนะนำนะครับวิธีการนำ ปุ๋ยหมักไปใช้นะครับก็สามารถนำไปใส่บริเวณรอบโคนต้นพืชได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อย่างเช่นผักสลัดในสวนของผมนะครับนี่ตัวอย่างนะครับ ก็สามารถเอาไปใส่บริเวณรอบ โคนต้นนะครับประมาณ1กำมืออย่างนี้นะครับถ้าเพื่อน ปลูกผักนะครับ ก็ต้นไม้ก็สามารถเอาไปกินได้เลยนะครับโดยไม่ต้อง รอให้มันย่อยสลายก่อนนะครับ นี่ก็ตัวอย่างผักสลัดที่สวนของผมนะครับผมก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับที่ผมได้ทำเองทั้งหมดเลยนะครับ หากว่าเพื่อนๆมีดินปลูกนะครับ ที่ซื้อมาใหม่ก็ดีหรือว่าดินตามสวนตามไร่นะครับหรือหน้าดินนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาปุ๋ยหมักนะครับมาคลุกเคล้าอย่างนี้นะครับ มาคลุกเคล้า ผสมอย่างนี้นะครับและเพื่อนๆก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ วิธีการใช้แบบที่2นะครับ ส่วนในแบบที่3นะครับถ้าเพื่อนๆจะต้องการปลูกไม้ยืนต้นนะครับหรือว่าไม้ผลนะครับอย่างเช่นชมพู่ทุเรียนนะครับเพื่อนๆก็สามารถ นำปุ๋ยหมักนะครับ ไปรองในก้นหลุมสมมุติว่าเป็นก้นหลุมอย่างนี้นะครับเพื่อนก็รองเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาต้นไม้นะครับ มาใส่ไว้อย่างนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ต้นไม้ก็สามารถกินปุ๋ยที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ พอฝังเสร็จเพื่อนๆก็เอามาใส่บริเวณ โคนต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้นไม้ก็สามารถกินได้ทั้งรากด้านล่างและก็รากด้านบนนะครับก็ประโยชน์ของปุ๋ยหมักนะครับก็มีมากมายนะครับ โดยเฉพาะ ดีต่อต้นไม้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครสนใจนะครับ แบ่งปันกันได้นะครับ ก็สามารถทักกันมาตามเพจ t&D ฟาร์ม ของเราได้นะครับ ทดลองเอาไปใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง t&D ฟาร์ม ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ